ขึ้นอยู่กับวินิจฉัยไง
ใช่ค่ะ ดูเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นบ้างนะคะ
ครับ
เรื่องของการเลือกตั้งทั้งเทศบาลนายกเทศมนตรีค่ะ ทางกกตเนี่ยเผยแพร่รายละเอียดออกมาแล้วว่าบัตรเลือกตั้งก็จะใช้บัตร2ใบแล้วแยกคนละสีเพื่อความชัดเจนนะคะ
ไหน นี่เหรอ
ใช่ก็คืออย่างที่ทราบกันว่าวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้เนี่ยจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนะคะคุณผู้ชมที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยคุณก็จะได้บัตรเลือกตั้งมา2ใบแบบเนี้ยนะคะ
ครับ
ใบสีม่วงเนี่ยใช้เลือกนายกเทศนะคะก็กาเลยคุณชอบเบอร์ไหนกาเบอร์นั้นนะคะแล้วก็บัตรสีชมพูเนี่ยจะเป็นสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล
เนี่ยนะ ครับ
ก็จะให้กากบาทในช่องทำเครื่องหมายซึ่งเลือกผู้สมัครได้เขตเลือกตั้งละไม่เกิน6คน ส่วนคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งถ้าเกิดคุณไม่ประสงค์จะเลือกใครเนี่ยนะคะก็ให้กากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดนี่อันนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบนะคะ
ครับ คือนายกนี่คนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าสมาชิกเนี่ย
แต่ว่าสมาชิกสภาเนี่ยมันมีหลายคนก็ให้เลือกได้ไม่เกิน 6คนแล้วก็ย้ำอีกทีนึงก่อนไปใช้สิทธิ์เนี่ยแวะดูบัตรประชาชนหน่อยหมดอายุหรือยัง
อ๋อ ครับ อ๋อทุกวันนี้มันตรวจในเว็บไซต์ได้นะ
อย่าให้มันหมดอายุ นะคะก็เช็คได้เพราะฉะนั้นมันเป็นหลักฐานสำคัญที่คุณจะต้องไปแสดง
ครับ
ตนในการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อันนี้ท้องถิ่น ส่วนกทมล่ะกทม
กทมผู้ว่ากทมเมื่อวานนี้